คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปแนะนำการดูพระเครื่องของผมเอง เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเป็นหลัก หากมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
I can fly.
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ในช่องพระเครื่องเมืองสูงนะครับ ในช่วงรีวิวพระเครื่องแล้วกันนะครับ พอดีมี FC ท่านหนึ่งนะครับ คอมเมนต์ว่าขอดูพระหล่อหลวงพ่อเสียบหลายๆพิมพ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีแค่นี้นะ จริงๆหลวงพ่อเสียบเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ ว่า ประมาณนี้นะครับ ก็หลวงพ่อเสียบเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์สมาธินะครับ หลังปิดตานะ ค่อนข้างหายากนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่โลงนะครับ นี่นะครับ หลังเนี่ยจะเป็นปิดตาอย่างนี้นะ ปิดตาหลังยันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระนั่งสมาธินะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นพระเสียบนะ นี่ครับ โอเคครับ ค่อนข้างหายากนะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวพาดูพิมพ์หายากก่อนนะครับ นี่องค์นะครับ นี่เป็นพิมพ์ปิดตาหลังยันนะครับ จะคล้ายๆกับพระภาคกลางนะครับ แต่ก็บางท่านก็เล่นเป็นพระภาคกลางนะครับ นี่ครับ ก็พระถอดพิมพ์ไปถอดพิมพ์มานะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขยับไฟแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ โอเคครับ นี่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หายากมากเลยนะ สวยเดิมๆแบบนี้เนี่ยหายากมากนะครับ ดูไว้ครับ ดูเพื่อเจอนะครับ เผื่อเจอนะ พิมพ์ที่ผมเอามาทำลงเนี่ยคือรับเช่านะครับ รับเช่านะ แล้วก็เดี๋ยวเป็นพิมพ์นี้นะ เป็นพิมพ์พระพนมหลังฤาษีนะครับ นี่ครับ พิมพ์นี้ก็ค่อนข้างหายากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะ แต่องค์นี้สภาพไม่ค่อยสวยนะ น่ารักดีนะครับ แต่ว่าได้หายากนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็จะเป็นพิมพ์นี้แล้วกันนะครับ เป็นพิมพ์ผ้าประจำวันนะครับ เป็น ปางพิมพ์นอนนะครับ หลังเป็นพระพรหมนะครับ ก็อันนี้ก็ เป็นพิมพ์ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับ แต่ก็พอเจอนะ พอเจออยู่นะครับ พิมพ์นี้ นี่ครับ ด้านหลังเป็นพระพรหมนะครับ ด้านหน้าเป็นปางประจำวันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เนื้อหาก็เป็นโซนแบบ พระหล่อบ้านเราครับ ก็เป็นผิวมะลามาละนะครับ แล้วก็เหลืออยู่3องค์นี้นะครับ3องค์นี้คือเป็นพิมพ์มาตรฐานของหลวงพ่อเสียบเลยนะถ้าเห็น เมื่อไหร่นี่ก็ รู้ได้เลยนะครับ ว่าเป็นพ่อเสียบนี่ครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ปิดตานะ นี่ครับ ปิดตาแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นพ่อเสียบเลยนะครับ เป็นพิมพ์มาตรฐานที่เราเจอทั่วไปนะ เราเจอบ่อยๆครับ นี่ครับ3องค์นี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นพิมพ์ที่ เจอบ่อยบ่อยมากนะครับ นี่ครับ เนื้อหาตรงนี้ดูง่ายมากเลยนะ นี่ครับเห็นไหมครับ พุนๆด้านในก็จะเป็นคราบ เบ้านะครับ นี่ครับ จัดว่าเป็นเนื้อแบบนี้เป็นผ้าดูง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขยับไฟแป๊บ นี่เดี๋ยวมาดูนี่ดีกว่า เนื้อหาที่มันดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ เนี่ยคือในคราบเบ้านะครับมันจะมีความเก่าของมันอยู่นะครับแล้วก็พื้นผิวนะครับก็จะเป็นขรุขระขรุขระนะครับมันผิวมะละนะครับ พระโคราชจะออกโซนนี้นะครับทั้งหมดนะ พระหล่อโคราชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระโตพระรอดแล้วครับ แป๊บนะครับทำกล้องไม่ค่อยชัด น่าดูนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดนะ นะดูครับดูความเก่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ มีคนถามมาก็เอามาให้ดูนะครับตอนนี้ผมมีแค่นี้นะเมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครมีพิมพ์ไหนสวยๆก็ส่งมาให้ผมชมได้นะ หรือสงสัยอะไรก็ส่งมาทักทายสอบถามได้ครับถ้ารู้ผมก็ตอบให้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็มีคนขอมาก็จัดให้นะครับ ครับก่อนจากไปก็ ฝากกด ติดตามนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ